สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อค่ะกับความงามแห่งชาตินะคะ เชียเหนียงนั้นพยายามถามความคิดเห็นของมู่ตันว่าเจียงซางหยางจะเห็นว่านางเป็นคนนิสัยไม่ดีหรือไม่ เขาไม่พูดอะไรกับนางเลย แล้วถ้าเขานั้นคิดล่ะ เขาคงจะไม่ชอบนาง แล้วมันก็คงจะติดอยู่ในใจของเขา เขาอาจจะเห็นนางเป็นตัวร้าย ประเภทที่ไม่สนใจ ความดีและความช่วยเหลือของเพื่อน และต้องการจะขโมยทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเพื่อน แต่ว่านางไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ใบหน้าของเฉียเหนียงซีดลงเล็กน้อยเมื่อคิดเช่นนั้น นางจ้องมองแสงเทียนเป็นเวลานาน จากนั้นก็ค่อยๆยิ้มออกมา พี่สาวเหอเจ้าคะ พี่จะยังคงปฏิบัติต่อข้าในฐานะเพื่อนต่อไปใช่ไหม ข้าจะไม่มีวันทำแบบเดิมอีก มู่ตันจับไหล่ของเฉียเหนียงเอาไว้แล้วพูดด้วยรอยยิ้ม การผูกมิตรนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แน่นอนว่าข้ายังคงปฏิบัติต่อเจ้าในฐานะเพื่อนที่ดี เฉียเหนียงกระพริบตา จากนั้นก็พูดด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตาว่า พี่สาวเหอ ข้าหิวมากเลย แล้วก็เหนื่อยมากด้วย มู่ตันเห็นว่าเฉียเหนียงนั้นยังคงร้องไห้อยู่ และเห็นได้ชัดว่าทัศนคติของเฉียเหนียงนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแล้ว มู่ตันจึงพูดเสียงดังขึ้น บอกให้วี่เหอนั้นนำลำเลียงของว่างยามเที่ยงคืนขึ้นมาได้แล้ว แม่นมฝูเองก็เข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อเห็นว่าคุณหนูเฉียเหนียงของนางนั้นมีอารมณ์กลับคืนมาเป็นปกติแล้ว หลังจากนั้น มู่ตันเองก็นอนหลับจนถึงเที่ยงของวันรุ่งขึ้น ตื่นมาก็ได้เวลารับประทานอาหารกลางวัน มู่ตันตระหนักว่าเฉียเหนียงนั้นยังไม่ตื่น ส่วนแม่นมฝูเองก็ไม่ได้ปลุกเฉียเหนียง ต้องการให้นางพักผ่อนต่อไป มู่ตันเองก็คิดว่าเฉียเหนียงนั้นคงจะรู้สึกเศร้ามาก เป็นไปได้ว่าอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ นอกจากนี้ดวงตาของเฉียเหนียงก็น่าจะบวมจากการร้องไห้เมื่อคืนนี้ แล้วก็รู้สึกเขินอายที่จะโชว์ตาบวมเมื่อพบเห็นคนอื่นๆ ดังนั้นมู่ตันเองก็จึงเพิกเฉยต่อเฉียเหนียงเช่นเดียวกัน ไม่ได้ให้คนไปปลุก แล้วก็บอกอาเถาเท่านั้นว่า เมื่อคุณหนูเฉียเหนียงตื่นนอน ก็ให้จัดการเตรียมส่งอาหารไปให้ด้วย หลังจากมู่ตันทานอาหารกลางวันแล้ว มู่ตันก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเชิ้ตแจ็คเก็ต แขนสั้นผ้าไหมหยาบสีเทา และกระโปรง6ชิ้นที่สะดวกสำหรับการทำงาน เมื่อวานนี้นางไปตรวจดูเมล็ดพืชที่เปียกโชก นางรู้สึกว่าเปลือกหุ้มเมล็ดพืชสามารถที่จะแตกออกได้ง่าย เมล็ดมีความอ่อนตัวและดูดซึมน้ำได้เพียงพอแล้ว นางจึงสั่งให้คนเตรียมขี้เถ้าไม้หยาบมาผสมกับเหล่าเมล็ดพืชนั่นเพื่อจะเอาไว้เตรียมหว่าน ขณะที่มู่ตันก็ยุ่งอยู่นั้น แม่นมฝูก็เดินเข้ามาหา มู่ตันรีบหยุดสิ่งที่กำลังทำอยู่แล้วก็ทักทาย แม่นมฟู่กรุณานั่งลงเถอะท่านมาหาข้าด้วยเรื่องอันไร มู่ตันยังขอให้อี้เหอนั้นเสิร์ฟชาด้วย แม่นมฟู่นั้นไม่ได้นั่งลง นางยังคงยืนโค้งคำนับให้มู่ตัน โดยที่ไม่รอให้มู่ตันนั้นช่วยพยุงนางแต่อย่างใด นางพูดด้วยรอยยิ้ม ทาสเฒ่าขอขอบคุณคุณหนูเหอที่ได้แนะนำสั่งสอนเฉียเนียง และไม่ปล่อยให้คุณหนูเฉียเนียงกลายเป็นตัวตลกเมื่อคืนนี้ วี่เหอนั้นไม่รู้ว่าแม่นมฝูหมายถึงอะไร จากสิ่งที่นางพูด ดูเหมือนนางนั้นมีความกล่าวหามู่ตันอยู่เล็กน้อย ว่าบังอาจไปสอนคุณหนูของนางเช่นนั้นหรือ นางทำท่าทำทางให้อาเถาทันที แล้วก็โบกมือให้อาเต๋านั้นไปลินชะ ขณะที่นางยืนอยู่ข้างๆแล้วก็คอยเงี่ยหูฟัง เฝ้าดูมู่ตันอยู่ตลอดเวลา แต่มู่ตันก็คิดว่าน่าจะเป็นเฉียเนียงที่ไปเล่าให้แม่นมฝูได้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนของนางกับเฉียเนียง มู่ตันนั้นยิ้มและพูดว่า แม่นมฝูกำลังล้อข้าเล่นแล้ว ข้าไม่สามารถจะไปสอนอะไรกับเฉียเหนียงได้ เพียงแต่พวกเราคุยกันนิดหน่อย มันเป็นเพียงแค่คำพูดที่พูดกันระหว่างคนที่สนิทสนมกัน เหมือนพี่สาวน้องสาว เหมือนเป็นเพื่อนกันมา ข้านั้นก็อายุมากกว่าเฉียเนียง หากมีสิ่งใดไม่เหมาะสม ก็ขอโปรดให้แม่นมฝูชี้แนะต่อข้าด้วย แม่นมฝูชอบมู่ตันมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อนางเห็นว่ามู่ตันก็ไม่ได้ใจร้อน หรือหยิ่งพยอง มู่ตันผู้นี้ ปกติก็มักจะสุภาพและมีความถ่อมตัว สังเกตได้จากคำพูดคำจาของนาง แม่นมฝูชอบมาก นางยิ้มและพูดว่า คุณหนูเฉียเนียงของข้าไร้เดียงสา และมักจะเอาแต่ใจตัวเอง แต่นางก็ไม่ใช่คนที่ใจร้ายไส้ละกรรม บางครั้งก็เป็นคนที่มีเหตุผล และแบ่งแยกได้ดีว่าอะไรดีอะไรชั่ว ข้าคิดว่าคุณหนูเฉียเนียงคงจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง หลังจากที่มาที่นี่ ข้าต้องขอขอบคุณท่านมากๆ หลังจากพูดเช่นนี้ แม่นมฝูก็ยกชาขึ้นมาจิบ เป็นชาซึ่งอาเถานั้นรินเอาไว้ให้แล้ว ในขณะเดียวกันนั้นเอง เจิ้งเหนียงและคนงานอื่นๆ ได้นำเมล็ดพันธุ์ของดอกโบตันที่ได้ผสมกับขี้เถ้าไม้หยาบเอาไว้แล้ว เอามาให้มู่ตันได้ดู มู่ตันนั้นได้ติดป้ายเล็กๆเอาไว้ เพื่อบอกชื่อพันธุ์เอาไว้แล้ว จากนั้นมู่ตันก็สังเกตเห็นว่าคนงานได้ทำตามที่นางบอก หลังจากนั้นมูตันก็บอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวเอาไปโรยลงที่พื้นบริเวณนั้น จากนั้นก็คลุมด้วยหญ้าคาแล้วก็รดน้ำบนดินให้เปียกชุ่ม จากนั้นคงต้องรอประมาณ 30 วัน เพื่อให้เมล็ดนั้นงอกรากที่แข็งแรงออกมา ก็คำนวณแล้วเมล็ดจะหยั่งรากได้แข็งแรงน่าจะเดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้า หลังจากที่มู่ตันนั้นจัดเรือนเพาะชำเสร็จแล้ว ตอนนี้ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆหลากสีสัน วีเหอได้เตรียมน้ำเอาไว้ให้ และกำลังรออยู่ข้างๆ เมื่อเห็นคุณหนูมู่ตันของนางได้ละมือจากการหว่านเมล็ดของดอกโบตันแล้ว วีเหอก็รีบเอาน้ำเข้าไปล้างมือให้กับมู่ตัน และเอ่ยกับเจ้านายว่า ถึงแม้คุณหนูนั้นจะชอบปลูกต้นไม้ แต่คุณหนูก็ไม่ควรหักโหมนะเจ้าคะ คุณหนูนั้นเคยทำงานหนักแบบนี้ที่ไหนกัน มู่ตันได้ยินก็ยิ้มและพูดว่า ข้าน่ะเหรอทำงานหนัก ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ข้าก็แค่ไปจับไม้กระดานเล็กๆ 2-3 แผ่นตรงนั้น หรือไม่ก็แค่หยิบหญ้าไปคุมๆที่พื้นนิดหน่อย เจ้าดูคนอื่นๆนั่นเขาทำงานกัน อย่างนั้นถึงจะเรียกว่าทำงานหนัก ขุดดินแล้วก็รดน้ำ วี่เหอได้ยินก็กล่าวว่า ข้ารู้ แต่ว่าคุณหนูจะเปรียบเทียบร่างกายของคุณหนูกับผู้อื่นได้อย่างไร เอาเป็นว่าถ้าคุณหนูไม่สามารถจะไว้วางใจผู้อื่นได้ ถ้าเช่นนั้นต่อไปท่านก็สอนข้า เดี๋ยวข้าจะไปชี้นิ้วให้เหล่าบรรดาคนพวกนั้นได้ทำตามที่คุณหนูนั้นต้องการ มู่ตันได้ยินก็ยิ้ม นางรู้ว่าอี้เหอนี้เป็นผู้ที่มีความรู้สึกเป็นห่วงนางมาก มู่ตันพูดขึ้นมาว่า อย่าคิดว่าจะซ่อนตัวได้อย่างสงบนะ เมื่อมีน้ำค้างสีขาวมา ข้านั้นก็จะทาบกิ่งโบตัน ตอนนั้นเป็นงานหนักมากเลย ข้าเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรคนเดียว ก็คงจะต้องยุ่งไปหลายๆวัน เจ้าน่ะก็ต้องมาช่วยข้าด้วย ดังนั้นเจ้าอย่าเบื่อข้าซะก่อนเมื่อถึงเวลาที่ต้องไปทำงานร่วมกัน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ มูตันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลขึ้นมาเล็กน้อย เมล็ดดอกโบตันเหล่านี้จะต้องใช้เวลาหลายปีในการที่งอกออกมา แล้วก็ต้องรอมันผลิบานดอกออกมาอีก หากต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ของนาง ให้กับสวนที่จะเปิดให้บริการ มันก็ต้องมีดอกไม้ที่พร้อมบานในฤดูใบไม้ผลิหน้า ซึ่งล็อตนี้ไม่มีทางทันอยู่แล้ว ดังนั้นวิธีการที่รวดเร็วกว่านี้ก็คือต้องมีการต่อกิ่งต้นดอกโบตัน บทบาทของคนสวนที่มีทักษะจึงสำคัญเป็นอย่างมาก แต่น่าเสียดายจริงๆ ตอนนี้นางยังไม่มีใครสักคนที่มีทักษะด้านนี้ และที่สำคัญผู้ที่สามารถทาบกิ่งต่อกิ่งได้เก่งๆในปัจจุบัน ก็อาจจะมีเรือนเพาะชำเป็นของตัวเอง หรือไม่ก็ได้รับค่าตอบแทนสูง พวกที่ไม่ได้ใช้งานแต่เพราะนางไม่รู้ภูมิหลังของพวกเขาด้วยนางจึงไม่กล้าไปเชิญพวกเขา มีเพียงคนสวนคนเดียวที่นางรู้จักและมีความสามารถ นั่นก็คือผู้ที่ใช้แซ่เจิงที่เคยอาศัยอยู่ในตระกูลหลิวเท่านั้นที่สามารถจะทำมันได้ นางเคยสอนเขาไปแล้วน่าเสียดายที่เขานั้นยังคงอยู่ในตระกูลหลิวดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่ คนแซ่เจิ้งจะมาทำงานให้กับนาง วี่เหอเห็นมู่ตันขมวดคิ้วจึงพูดขึ้นมาอย่างรีบเร่ง ตันเหนียงท่านกำลังกังวลเรื่องอะไรหรือเจ้าคะโปรดบอกข้ามาเถอะบางทีข้าอาจจะมีความคิดบางอย่างหรือไม่ก็สามารถจะช่วยท่านได้ มู่ตันก็กล่าวว่าข้ากำลังคิดถึงคนสวนที่มีความสามารถ ข้าเองก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในสวนแห่งนี้ทุกวันและไม่สามารถจะทำอะไรได้มากนัก ข้าต้องจ้างคนที่มีทักษะมีความน่าเชื่อถือและมีประโยชน์แต่ตอนนี้ข้าหาคนที่ว่าที่เหมาะสมเช่นนี้ไม่ได้ข้าจึงรู้สึกกังวลเล็กน้อยเมื่อนึกถึงคนสวนเจิ้งแล้วข้าก็ยังรู้สึกว่าน่าเสียดาย วีเหอกระพริบตาแล้วก็พูดด้วยรอยยิ้มมันง่ายมากเจ้าค่ะปกติแล้วคนสวนเจิ้งนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรให้กับสวนของตระกูลหลิวเขาเข้ามาเพื่อมาดูแลต้นโบตันของคุณหนูเป็นหลักในตระกูลหลิวต่างหาก ในตอนนั้นน่ะก็เลยทำให้ตระกูลหลิวนั้นมีต้นดอกโบตันมากมายนั่นก็เพราะคุณหนูในตอนนี้เรานำต้นโบตันย้ายออกมาทั้งหมดแล้วดังนั้นเนี่ยชีวิตแล้วก็การงานของคนสวนเจิ้งนั้นก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ไม่ต้องใช้ทักษะใดๆเลยเพราะว่าจำนวนดอกโบตันในตระกูลหลิวนั้นก็ไม่มีข้าได้ยินข่าวมาว่าเนื่องจากว่าเจ้าของบ้านนั้นไม่ชอบที่จะเห็นโบตันพอเห็นแล้วพวกเขารู้สึกอึดอัดเจ้าค่ะ ดังนั้นแล้วสิ่งนี้ง่ายมากเลยถ้าเกิดว่าพวกเราได้ไปโอกาสพูดคุยกับคนทำสวนเจิ้งข้าคิดว่าเขาจะต้องมาทำงานกับคุณหนูแน่ๆมูตันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่อย่างไรก็ตามก็ยังรู้สึกกลัวบางอย่าง ตระกูลหลิวนั้นเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นหากพวกเขารู้ว่านางต้องการจะจ้างคนสวนพวกเขาจะต้องไม่ปล่อยคนสวนเจิ้งออกมา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเก็บคนสวนเจิ้งเอาไว้เปล่าๆอย่างไร้ประโยชน์ในตระกูลหลิวก็ตามพวกเขานั้นจะไม่มีทางที่จะกระทำสิ่งนี้พวกเขาต้องการต่อต้านตระกูลเหอโดยเฉพาะต่อต้านนางเองดังนั้นนางจึงพูดออกมาว่าเรื่องนี้ไม่สามารถเร่งรีบได้วีเหอเองได้ยินก็รู้สึกขบขันกับคำอธิบายของมูตันว่าตันเหนียงท่านพูดถูกจริงๆครอบครัวของพวกเขานั้นไม่ใช่คนที่พยายามจะเอารัดเอาเปรียบจากการกระทำของผู้อื่นเลยเจ้าค่ะอี้เหอพูดประชดออกไปเพราะนางรู้ว่าตระกูลหลิวเป็นคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบผู้คน อีเหอพูดกับมู่ตันว่าคุณหนูไม่ต้องกังวลนะเจ้าค่ะ คนรับใช้นั้นจะไม่ยุ่งวุ่นวายหรอกเจ้าค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวข้าเอง เดี๋ยวข้าจะไปสอบถามให้ชัดเจนก่อน ถ้าเกิดว่าคนสวนเจิ้งสามารถมาได้ เราก็ซื้อตัวมาเลยเจ้าค่ะ แล้วก็จะไม่สร้างปัญหาให้กับคุณหนูแน่ๆ เดี๋ยวรอข้อมูลจากข้านะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเจ้านายและคนรับใช้ที่มีความสนิทสนมกันอย่างมู่ตันกับวี่เหอ ก็เดินแทบจะจับมือกันมา และเฉียเหนียงเองก็ตื่นแล้วเข้ามาสมทบกับมู่ตัน พร้อมกับเอ่ยปากพูดว่า พี่สาวเหอเจ้าคะข้าเพิ่งไปดูห้องน้ำที่มีในเรือนของท่านมา มันถูกสร้างเอาไว้ดีมากเลย ข้าต้องการจะสร้างแบบนี้บ้าง เอาไว้ข้ากลับไปที่บ้านข้าจะไปพูดกับท่านพ่อท่านแม่ มู่ตันเห็นว่าดวงตาของเฉียเหนียงมีความบวมแดงเล็กน้อย และรอยยิ้มของเฉียเหนียงก็ยังคงมีความเศร้าเล็กน้อยเช่นกัน แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ายังคงมีประกายของพลังงานอยู่ ดังนั้นมู่ตันจึงยิ้มและพูดว่า ห้องน้ำที่บ้านข้าเนี่ยสร้างตามแบบที่พระอาจารย์ฟู่หยวนเป็นผู้ที่ร่างแบบเขียนแบบมา โชคดีจริงๆที่ได้ท่านพระอาจารย์ฟู่หยวนช่วยเหลือ ห้องน้ำที่ออกแบบโดยเฉพาะจากพระอาจารย์ฟู่หยวนเช่นนั้นหรือ เชียเหนียงชอบมาก ที่นั่นคือใช้ผนังอิฐแบ่งออกเป็นสองห้อง ก็คือมีทั้งห้องด้านหน้าและห้องด้านหลังที่ปิดสนิท มีหม้อเหล็กขนาดใหญ่ใส่น้ำเอาไว้ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีกำแพงที่สวยงาม แล้วก็มีเครื่องกว้านยกน้ำ มีการเจาะรูที่ผนัง เพื่อเปลี่ยนเส้นทางน้ำเข้าบ้านด้วย เชียเนียงรู้สึกถึงความเป็นระบบระเบียบและความสวยงามเป็นอย่างมาก การวางระบบคูน้ำ น้ำเสียน้ำใช้ต่างๆดีมาก เช่นนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงปัญหาในฤดูร้อน ฤดูหนาวก็ไม่มีปัญหา สำหรับมู่ตันเองก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้รับความช่วยเหลือจากพระอาจารย์ฟู่หยวน เพราะตัวของนางเองนั้นรู้แต่เพียงว่าเทคโนโลยีในสมัยนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นสูง ในสมัยที่นางจากมา นางไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของเส้นทางการระบายน้ำเสีย และเส้นทางของน้ำใช้ต่างๆ มู่ตันนั้นไม่มีความรู้ในด้านนี้ ดังนั้นนางก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็พอใจมากกับสิ่งที่พระอาจารย์ฟู่หยวนออกแบบมาให้ และนางก็สร้างมันจนสำเร็จ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเฉียเนียงจึงปรารถนาที่จะสร้างเช่นนี้ในคฤหาสน์ของจวนแม่ทัพเช่นเดียวกัน เมื่อเฉียเหนียงได้ยินว่าพระอาจารย์ฟู่หยวนเป็นผู้ที่มอบแบบนี้ให้กับมู่ตัน นางจึงถามว่าขอให้ข้าขอแบบนั้นให้ข้าได้ไหมข้าจะเอาไปให้ท่านพ่อท่านแม่ข้าดูข้าหวังว่าท่านจะไม่ปฏิเสธ มู่ตันก็กล่าวว่างั้นโปรดรอให้ข้าได้มีโอกาสถามพระอาจารย์ฟู่หยวนก่อนเชียเนียงพอได้ยินก็รู้ว่ามู่ตันหมายถึงอะไร นางจะต้องไปขออนุญาตจากพระอาจารย์ฟู่หยวนละสิ แต่เชียเนียงก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยแล้วก็เอ่ยถามไปว่าแล้วถ้าพระอาจารย์ฟู่หยวนปฏิเสธล่ะท่านก็จะไม่ให้ข้าเช่นนั้นหรือ มู่ตันได้ยินจึงกล่าวตอบไปว่า นั่นมันแตกต่างออกไปจริงๆแต่ว่าก็ต้องทำเพราะนี่เป็นความเคารพขั้นพื้นฐานที่สุดที่ข้านั้นจะต้องมีต่อพระอาจารย์ฟู่หยวน ข้านั้นไปขอร้องขอให้พระอาจารย์ฟู่หยวนช่วยออกแบบสวนที่นี้ให้ข้าเขาไม่ได้ต้องการเงินของข้าเลยเขานั้นเอาแต่ผลไม้เครื่องเทศแล้วก็ใบชาเท่านั้นเองถ้าข้ามอบแบบนี้ให้กับท่านไปลับหลังอีกมันจะเป็นการไม่ดีหากท่านพระอาจารย์ฟู่หยวนรู้ในภายหลังมันก็เหมือนกับการหลอกลวงท่านพระอาจารย์ฟู่หยวนต้องขออนุญาตก่อนเฉียเหนียงได้ยินก็ก้มศีรษะลงแล้วก็พูดด้วยความไม่เต็มใจเล็กน้อย เอาล่ะพี่สาวเหอต้องพูดแต่สิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับข้าต่อหน้าพระอาจารย์ฟู่หยวนให้มากๆนะเจ้าค่ะ มูตันได้ยินก็ยิ้มนั่นเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วฉีเหนียงก็พริบตาทำตัวน่ารักถ้าเช่นนั้นหลังอาหารเย็นเราไปร้องเพลงกันอีกไหมก่อนที่มู่ตันนั้นจะเอ่ยตอบอะไรเฉียเหนียงก็เสริมขึ้นมาว่าหรือว่าพี่สาวเหอเหนื่อยแล้วขณะที่เฉียเหนียงพูดนางก็เหลือบมองแม่นมฝูแล้วพูดว่าแม่นมฝูแม่นมฝูส่งยิ้มชมเชยให้นางเฉียเหนียงก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นอีกหน่อยที่เห็นเฉียเหนียงนั้นรู้สึกว่ามีความสุขขึ้น มูตันกล่าวว่าข้าน่ะเหนื่อยจริงๆแต่ว่าสามารถให้ป้าเฟิงนั้นไปเต้นรำเป็นเพื่อนเจ้าได้ข้าก็มีงานที่ต้องตรวจดูมากมาย ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าข้าจะให้ผู้คนนั้นนำดอกโบตั๋นมาส่งที่นี่จากในเมืองหลวงต้นไม้ดอกไม้มากมายจะต้องมีการเตรียมที่เตรียมทางเอาไว้ให้ต้องดูที่เอาไว้ย้ายปลูกไว้ล่วงหน้าด้วยดังนั้นมีสิ่งที่ต้องคัดแยกต้องตระเตรียมต้องจัดวางให้เรียบร้อยมากมาย ดังนั้นแล้วข้าคงไม่ได้ไปกับเจ้า เชียเนียงได้ยินก็ผิดหวังมากแต่นางก็ยังคงเห็นด้วยอย่างเชื่อฟัง ตกลงเช่นนั้นข้าจะไปกับป้าเฟิง หลังจากนั้นเมื่อพระอาทิตย์ตกดินทั้งสองก็แยกจากกันไป ความสนใจของเฉียเหนียงวันนี้ก็ไม่สูงเหมือนเมื่อวานแล้ว นางนั้นตั้งใจจะไปรอเจียงซางหยาง ตอนนี้นางยืนอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็ฟังเพลงอยู่ระยะหนึ่ง แต่ก็พบว่ามันน่าเบื่อมาก ไม่เห็นเจียงซางหยางมา นางอยากจะกลับแล้ว ทันใดนั้นนางก็เหลือบไปเห็นอูซานที่กำลังถือโคมเดินแกว่งไปแกว่งมาอยู่ในมือ เขาเข้ามาทักทายนางและพูดด้วยรอยยิ้ม สวัสดีคุณหนูหวง ทำไมวันนี้ท่านมาผู้เดียวล่ะ คุณหนูเหอ นางไม่อยู่ที่นี่หรือ คุณชายของข้ามีเรื่องต้องขอความช่วยเหลือจากนาง หัวใจของเฉียเหนียงเต้นเร็วขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ และนางก็มองย้อนกลับไป ก็เห็นเพียงเจียงซางหยางที่สวมเสื้อคลุมคอกลมสีน้ำตาลกำลังยืนอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากนางนัก ตอนนี้เขากำลังมองไปที่สันทุ่งอันห่างไกล เห็นได้ชัดว่าเขาเองก็กำลังรอใครบางคนอยู่ เฉียเหนียงอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่น แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พี่สาวเหอ นางมีบางอย่างที่ต้องทำในจวงซี นางยุ่งมาก จึงให้ข้านั้นมาเที่ยวเล่นที่นี่คนเดียว หากท่านมีบางอย่างที่จะต้องพบนาง ท่านสามารถไปที่จวงซีเพื่อตามหานางได้ อู่ซางได้ยินก็ขอบคุณเฉียเหนียง จากนั้นหันกลับไปบอกกับเจียงซางหยางด้วยเสียงต่ำ เฉียเหนียงยืนอยู่ใต้ต้นไม้คู่หนึ่ง จับมือของสาวใช้แล้วก็เข้าร่วมกับฝูงชนที่ร้องเพลง นางนั้นเข้าไปเต้นกระโดดไปรอบๆ แต่ว่าเมื่อนางมองย้อนกลับไปก็เห็นว่าเจียงซางหยางและอูซานไม่ได้อยู่ที่ใต้ต้นไม้นั่นอีกต่อไปแล้ว นางเห็นร่างสองร่าง ร่างหนึ่งสูงและร่างหนึ่งเตี้ย ค่อยๆหายไปในนาข้าว พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปฟางหยวน เชียเนียงถอนหายใจอย่างแรง แล้วก็ปกปิดน้ำตาที่กำลังจะไหลออกมาด้วยรอยยิ้มกว้าง แม่นมฝูพูดถูก แม้ว่าภูมิหลังทางครอบครัวของนางนั้นจะดีงามไปซะทุกอย่าง และแม้ว่ามูตันนั้นอาจจะไม่ได้รักเขาจริงๆ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม นางเองก็ต้องดูเหมือนกันว่า เจียงซางหยางนั้นชอบมู่ตันหรือไม่ หากเจียงซางหยางไม่ชอบนาง ไม่ว่านางจะทำอะไรมากแค่ไหน มันก็จะไร้ผล ตั้งแต่การแข่งขันโปโลในครั้งนั้น หลังจากนั้นนางก็ได้พบกับเจียงซางหยางหลายครั้ง แต่เจียงซางหยางไม่เคยมองนางเลย นางถามถึงเขาทุกที่ และในที่สุดก็ได้พบกับเขาที่นี่ แต่เขาก็พูดเพียงไม่กี่คำกับนาง แล้วคำพูดทุกคำก็เพื่อประโยชน์ของมูตันทั้งนั้น แล้วทำไมนางถึงต้องเป็นคนดีด้วย แต่จริงๆแล้วชีวิตของมู่ตันก็น่าสงสารมาก หากมู่ตันทำสวนนี้สำเร็จได้ หรือมีคนรักที่ดีๆ นางเองก็ควรจะยินดีกับมู่ตันด้วยไม่ใช่หรือ แต่นางรู้ว่าใจของนางชอบเจียงซางหยางไปแล้ว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เฉียเนียงก็กระทืบเท้าของนางอย่างแรงในระหว่างการเต้น และทุ่มเทกำลังทั้งหมดไปกับการเหวี่ยงมือและเท้า แล้วก็เอวของนาง นางอยากจะกระโดดไปให้ถึงรุ่งเช้าเลย จากนั้นนางก็เหนื่อยมาก จนหลับไปจนรุ่งสาง แล้วนางก็จะได้ไม่ต้องคิดอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม่นมฝูนั้นก็มองคุณหนูของนางจากด้านข้าง นางก็กำลังจะก้าวไปข้างหน้า เพื่อไปชักชวนให้คุณหนูเฉียเหนียงของนางกลับกันเถอะ แต่ป้าเฟิงจับมือแม่นมฝูเอาไว้แน่นแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า ให้คุณหนูเชี่ยเหนียงนั้นเต้นรำไปเถอะ คุณหนูเชี่ยเหนียงยังเด็กอยู่ ร่างกายของนางไม่เหมือนพวกเราหรอก เพียงแค่คุณหนูนอนหลับอะตื่นขึ้นมาก็สบายดีแล้ว แม่นมฝูเงียบไปคู่หนึ่งแล้วก็ยิ้มเล็กน้อย ได้ เช่นนั้นก็ปล่อยให้นางได้มีความสุขไปเถอะ ทางด้านมู่ตันนั้นก็นำอี้เหอสาวใช้คนสนิทและอาเตาไปยืนอยู่ข้างโรงหินที่สร้างขึ้นมาใหม่เสร็จแล้ว พวกนางกำลังคุยกับหัวหน้าคนงาน และสอบถามเกี่ยวกับระยะเวลาการก่อสร้าง พวกเขาทราบว่าโครงการทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ และการปลูกต้นไม้และดอกไม้ก็จะยาวไปถึงปีหน้าก็ยังจะไม่เกิดดอกออกผล แต่อย่างไรก็ตามก็คงจะหยั่งราก มู่ตันเองเมื่อได้ยินถึงกำหนดการที่จะเสร็จในการก่อสร้างสิ้นปีนี้ นางก็มีความสุขมาก ได้ขอให้อี้เหอนั้นไปนำเงินมาเพื่อเป็นรางวัลให้กับพวกช่างทั้งหลาย นอกจากนี้ยังสั่งให้เขาไปที่หมู่บ้าน เพื่อไปซื้อหมูอ้วนๆมาฆ่า แล้วก็เพิ่มอาหารให้กับทุกคนในวันรุ่งขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังชื่นชมยินดีกับความก้าวหน้าของโปรเจกต์ทำสวนนี้ วีเหอก็ค่อยๆดึงแขนเสื้อของมู่ตัน แล้วกระซิบว่า ตันเหนียงเจ้าค่ะ ท่านคิดว่ามีใครอยู่ตรงนั้นเจ้าค่ะ มู่ตันมองย้อนกลับไป แล้วก็เห็นว่าลูกพี่ลูกน้องหลี่หวินของนาง ยืนอยู่ที่ใต้ต้นวิวโลนั่นกำลังมองนางด้วยรอยยิ้ม นางมองดูท้องฟ้าแล้วก็ขมวดคิ้ว นางและเฉียเหนียงอาศัยอยู่ที่จวงซี หลี่หวินเองไม่สามารถจะกลับเข้าเมืองหลวงได้ ถ้าเขานั้นมาในเวลานี้ และมันก็ไม่สะดวกสำหรับนางที่จะให้เขาพักที่นี่ หลี่หวินนั้นค่อยๆเดินเข้ามาหามู่ตันแล้วก็พูดว่า ตันเหนียงข้าออกมาทำธุระ แต่ไม่พบใครเลย ข้ารู้ว่าเจ้าอาศัยอยู่ที่จวงซีนี่ ข้าก็เลยมาที่นี่เพื่อแวะมาพบเจ้า จากนั้นเขาก็มองไปที่วี่เหอแล้วก็พูดว่าวี่เหอข้านั่งรถม้ามาจนสุดทางเนี่ยข้าเหนื่อยข้ากระหายน้ำเจ้าไปชงชาให้ข้าดื่มหน่อยได้ไหมลีวินนั้นอยากจะมีโอกาสได้พูดคุยกับมู่ตันเพียง2 ต่อ 2แต่วี่เหอนั้นรู้สึกไม่ค่อยพอใจเพราะเฉินฮูหยินท่านแม่ของมู่ตันได้สั่งเอาไว้แล้วว่าต้องขัดขวางไม่ให้ลีวินนั้นอยู่ตามลำพังกับตันเหนียงของนางได้ มู่ตันเองกำลังคิดว่าตอนนี้ที่ฟางหยวนของนาง มีแต่กำแพงแต่ยังไม่ได้ติดตั้งประตูทำให้มีคนเข้าและออกได้อย่างอิสระตลอดทั้งวัน เอาไว้นางจะต้องรีบให้คนมาติดตั้งประตูให้เร็วที่สุด มู่ตันพยักหน้าให้วี่เหอให้ไปชงชาได้ วี่เหอจึงตอบตกลงจะไปชงชาเอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะคราวนี้รถไฟต้องชนกันนะคะเพราะว่าเจียงซางหยางเองก็กำลังมากับอูซานคนสนิทเพื่อมาพบกับมู่ตันเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปฏิกิริยาของแต่ละคนนะคะจะเป็นอย่างไรส่วนหลี่หวินนี่ก็ชอบหาเรื่องให้นางเอกของพวกเราเนาะเดี๋ยวแม่เขายายชุยฮูหยินได้รู้เรื่องว่ามาเจอกันอีกนะคะเดี๋ยวก็จะมาลงที่มู่ตันอีกเนาะบ้านนั้นก็ประหลาดนะคะคือไม่โทษลูกชายตัวเองค่ะมาโทษลูกสาวตระกูลเหอเฉยเลยนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ